ไปเลยไปรวมไปรวมได้ไปเร็วนี้
อ้าว อ้าว ชา
ในวงรำนะครับ นางรำนะเชิญท่านรองประจักษ์ชูแก้ว ลงร่วมรำด้วยนะครับ
ใช่ค่ะท่านประจักษ์ชูแก้วนะคะรองนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหนะคะหรือว่าที่ทุกคนเรียกว่ารองชาตินะคะ
เมืองคลองแห รองชาติรองชาติ
ค่ะ ร่วมสนุกกันด้วยนะคะใครอยากจะรำรำได้นะจ๊ะ มีคู่หรือยังอ่ะพี่วาว
ที่กระเป๋านี้ยังไม่มีเลย
โอ้ยน่าสงสารเนี่ยดูข้างล่างก็สนุกสนานกันนะจ๊ะ The tourists you can enjoy with them in Thai culture dancing.
ตุ๊กตา
อ้าวเพลง
ร้อง ร้อง
พอได้ยินเสียงนี้นะคะโอ้โห นึกถึงตอนเด็กๆค่ะพี่บ่าวคะ รำวงมาตรฐานนะคะ เพลงรำวงดาวพระศุกร์นะคะ
ครับ
อ้าว
ปากเพลงปากเพลงปาก
เย้